ต้องบอกว่าจาการ์ตาเมืองหลวงของประเทศอินโดนีเซียกำลังเผชิญกับวิกฤตที่กำลังคุกคามการดำรงอยู่ของเมืองนะครับด้วยอัตราการจมตัวของเมืองที่รวดเร็วที่สุดในโลกนะครับมีการคาดการณ์กันว่าภายในปี สองพันห้าสิบ เนี่ยเกือบหนึ่งในสามของพื้นที่เมืองเนี่ยจะจมอยู่ใต้น้ำสถานการณ์ดังกล่าวนี้เองนะครับผลักดันให้รัฐบาลอินโดนีเซียเนี่ยต้องหาทางออกอย่างเร่งด่วนนะครับนำไปสู่แผนการย้ายเมืองหลวงจากจาการ์ตาบนเกาะชวาไปยังนูซันตาราบนเกาะบอร์เนียวนะครับซึ่งอยู่ห่างออกไปกว่า หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตรเรื่องราวฝันครั้งใหม่ของประเทศอินโดนีเซียนะครับที่ต้องการสร้างเมืองหลวงใหม่ในรูปแบบสมาร์ทซิตี้มองถึงความยั่งยืนในอนาคตมีความน่าสนใจอย่างไรนะครับไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Story นะครับรายการที่มาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับวันนี้มาชวนคุยเรื่องการย้ายเมืองหลวงครั้งใหม่ของประเทศอินโดนีเซียนะครับเราก็คงเคยเห็นข่าวอยู่บ้างนะครับว่าอินโดนีเซียเองเนี่ยมีแผนที่จะย้ายเมืองหลวงของพวกเขานะครับตอนนี้ก็กำลังสร้างอยู่นะครับเพราะว่าจาการ์ตาเองเนี่ยมีแนวโน้มที่พื้นที่เกือบหนึ่งในสามจะจมอยู่ใต้น้ำนะครับภายในปี สองพันห้าสิบ ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างน่ากลัวเป็นอย่างมากนะครับแน่นอนว่าเมื่อมีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ยทางรัฐบาลอินโดนีเซียเนี่ยก็ต้องหาทางออกนะครับนำไปสู่การย้ายเมืองหลวงจากจาการ์ตาบนเกาะชวาไปยังนูซันตารานะครับบนเกาะบอร์เนียวโครงการนูซันตาราเองเนี่ยมีมูลค่ามหาศาลมากๆนะครับมีมูลค่าประมาณ สามหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐมันเป็นวิสัยทัศน์อันยิ่งใหญ่ของพวกเขานะครับที่ต้องการที่จะพลิกโฉมอินโดนีเซียสู่ประเทศที่มีความทันสมัยนะครับลดช่องว่างระหว่างภูมิภาคต่างๆนะครับที่แต่เดิมเนี่ยดูเหมือนว่าจะมากระจุกตัวอยู่บนเกาะชวานะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองหลวงเก่าอย่างจาการ์ตาและเน้นไปที่การพัฒนาเมืองที่มีความยั่งยืนนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับการสร้างเมืองหลวงใหม่ขึ้นมาทั้งเมืองมันเต็มไปด้วยอุปสรรคมากมายที่เกิดขึ้นนะครับทั้งเรื่องของนักลงทุนที่ถอนตัวผู้นำโครงการก็ลาออกไปนะครับความคืบหน้าโครงการก็ล่าช้ามันทำให้เกิดคำถามขึ้นนะครับถึงความเป็นไปได้ของโครงการนี้ว่ามันจะประสบความสำเร็จได้อย่างแท้จริงหรือไม่นะครับ นูซันตาราเนี่ยตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์บนเกาะบอร์เนียวนะครับในแคว้นกาลิมันตันตะวันออกเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่ำในการเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมหรือว่าแผ่นดินไหวนะครับอีกทั้งเมืองนี้เองเนี่ยยังตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางของประเทศนะครับซึ่งการเลือกทำเลนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของรัฐบาลนะครับในการกระจายความมั่งคั่งและทรัพยากรออกจากเกาะชวานะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยครองสัดส่วนถึง ห หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ภายในประเทศของพวกเขานะครับ นูซันตาราเองเนี่ยถูกวาดภาพให้เป็นเมืองแห่งอนาคตนะครับด้วยแนวคิด Smart City ที่ใช้พลังงานหมุนเวียนแทบจะทั้งหมดพร้อมรองรับประชากรราว สอง ล้านคนนะครับหรือประมาณ หนึ่งในห้า ของประชากรในเมืองหลวงเดิมอย่างจาการ์ตานะครับนอกจากนี้ตำแหน่งที่ตั้งกลางประเทศเนี่ยก็ยังเอื้อต่อการพัฒนาระบบขนส่งทางเรือนะครับซึ่งมันอาจจะนำไปสู่การเชื่อมโยงระหว่างเกาะต่างๆทั่วประเทศได้ดียิ่งขึ้นนะครับและอาจจะเพิ่มบทบาทของอินโดนีเซียในเวทีการค้าในเรื่องของการขนส่งทางเรือระดับโลกได้เช่นกันนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับความคิดเห็นของสาธารณชนต่อโครงการนี้เนี่ยแบ่งออกเป็นสองฝ่ายอย่างชัดเจนนะครับในด้านหนึ่งเนี่ยมีผู้มองว่ามันเป็นก้าวที่ฉลาดมากๆนะครับของประธานาธิบดีโจโกวิโดโดที่พยายามที่จะเข้าใจและตอบสนองต่อความกังวลของประชาชนนอกเกาะชวานะครับแต่ว่าในอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าโครงการนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของโครงการทางด้านการเมืองนะครับเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเขาเองนะครับขาดการวางแผนที่รอบคอบโดยไม่ได้เสนอประโยชน์ที่ชัดเจนให้กับประเทศนะครับและที่สำคัญมันใช้งบประมาณที่สูงมากๆนะครับการก่อสร้างระยะแรกของนูซันตาราเองเนี่ยมุ่งเน้นไปที่เขตรัฐบาลของเมืองนะครับมีกำหนดแล้วเสร็จในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นก็คือเดือนนี้นั่นเองนะครับก่อนที่ประธานาธิบดีวิโดโดเนี่ยจะพ้นจากตำแหน่งในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับซึ่งเฟสแรกเนี่ยจะครอบคลุมถึงการสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนหลักระบบขนส่งสาธารณะไฟฟ้าระบบน้ำประปา แต่ด้วยสภาพอากาศที่รุนแรงนะครับรวมถึงปัญหาด้านการขนส่งมันก็ทำให้โครงการก่อสร้างเนี่ยมันล่าช้าไปมากนะครับและเกิดความกังวลว่ามันจะไม่สามารถดำเนินการได้ตามกำหนดเวลา สิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือในเฟสแรกเนี่ยมีค่าใช้จ่ายประมาณ สามพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งมันเป็นเพียงแค่ประมาณหนึ่งในสิบของงบประมาณทั้งหมดนะครับโดยรัฐบาลอินโดนีเซียเนี่ยมีการสัญญาว่าจะจ่ายเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณทั้งหมดนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยพวกเขากำลังประสบปัญหาในการหาเงินทุนส่วนที่เหลือนะครับผ่านการลงทุนจากในประเทศและต่างประเทศนะครับนั่นทำให้สถานการณ์ดังกล่าวนี้เองเนี่ยสร้างความกังวลอย่างมากเกี่ยวกับความเป็นไปได้ทางการเงินของโครงการนี้นะครับ มันเป็น case study ที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าการลงทุนในเมืองใหม่อย่างนูซันตาราเองเนี่ยมันเปรียบเสมือนปัญหาไก่กับไข่นะครับเพราะว่าไม่มีนักลงทุนรายใดเนี่ยกล้าเสี่ยงลงทุนหากไม่มั่นใจว่านูซันตาราเนี่ยจะกลายเป็นเมืองจริงๆในอนาคตนะครับในขณะเดียวกันการขาดเงินทุนก็ทำให้การพัฒนาเมืองเนี่ยเป็นไปอย่างล่าช้านะครับมันสร้างความไม่มั่นใจให้กับนักลงทุนมากยิ่งขึ้น แม้ว่ารัฐบาลอินโดนีเซียเองเนี่ยจะพยายามดึงดูดการลงทุนด้วยการเสนอสิทธิในที่ดินและสิทธิประโยชน์ทางภาษีต่างๆมากมายนะครับแต่มาถึงวันนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็ยังไม่มีการลงทุนใหญ่ๆที่สำคัญเกิดขึ้นจริงนะครับตัวอย่างเช่นการถอนตัวของยักษ์ใหญ่อย่างซอฟต์แบงก์จากญี่ปุ่นในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมันเป็นการตอกย้ำความไม่มั่นใจของนักลงทุนต่อโครงการนี้อย่างชัดเจนนะครับนอกจากปัญหาทางด้านการเงินแล้วเนี่ยนักวิจารณ์ยังชี้ให้เห็นถึงผลกระทบทางสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นจากการสร้างเมืองใหม่บนพื้นที่กว่า สอง พันห้าร้อยหกสิบ ตารางกิโลเมตรนะครับมันอาจส่งผลให้ชนพื้นเมืองกว่า สองหมื่น คนเนี่ยต้องย้ายถิ่นฐาน อีกทั้งเป็นการเร่งรัดในการตัดไม้ทำลายป่าในพื้นที่นะครับซึ่งดูเหมือนมันขัดแย้งกับเป้าหมายด้านความยั่งยืนที่โครงการประกาศก้องไว้ ความท้าทายอีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของการบรรลุเป้าหมายการใช้พลังงานหมุนเวียนแบบทั้งหมดของเมืองนะครับเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยอินโดนีเซียก็ยังไม่มีแหล่งพลังงานหมุนเวียนเพียงพอแม้แต่จะใช้ในการก่อสร้างเมืองนะครับไม่ต้องพูดถึงการรองรับการใช้งานระยะยาวรัฐบาลเองเนี่ยก็ไม่ได้เปิดแผนการแก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างชัดเจนนะครับสร้างความกังวลเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการบรรลุเป้าหมายด้านความยั่งยืนของโครงการซึ่งถือว่ามันเป็นจุดสำคัญนะครับในการดึงดูดเหล่านักลงทุนที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยนักวิจารณ์ยังชี้ให้เห็นว่าการย้ายเมืองหลวงไปยังนูซันตาราเนี่ย ก็ไม่ได้แก้ปัญหาที่แท้จริงของจาการ์ตานะครับซึ่งยังคงเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจการเมืองและวัฒนธรรมของประเทศการย้ายเมืองหลวงเนี่ยอาจเป็นเพียงการหลีกเลี่ยงปัญหานะครับแทนที่จะเป็นการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนการย้ายเมืองหลวงเนี่ยอาจจะสร้างระยะห่างระหว่างรัฐบาลกับประชาชนนะครับมันทำให้เป็นเรื่องยากขึ้นสำหรับชาวอินโดนีเซียทั่วไปที่จะแสดงความคิดเห็นหรือว่าความไม่พอใจต่อนักการเมืองนะครับซึ่งในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเนี่ยอาจนำไปสู่ความรู้สึกห่างเหินกันนะครับระหว่างประชาชนกับรัฐบาล ซึ่งอาจจะส่งผลเสียต่อระบอบประชาธิปไตยของพวกเขาในระยะยาวได้เช่นเดียวกันอนาคตของโครงการนูซันตาราเนี่ยมันยังคงไม่แน่นอนนะครับการลาออกอย่างไม่คาดฝันของหัวหน้าโครงการและรองหัวหน้าโครงการมันเป็นสัญญาณที่ไม่ดีต่อความต่อเนื่องของโครงการนะครับอีกทั้งการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับด้วยการเข้ารับตำแหน่งของรองประธานาธิบดีพาโบโวนะครับซึ่งมันอาจจะยิ่งสร้างความไม่แน่นอนให้กับอนาคตของนูซันตาราคำถามสำคัญที่ต้องติดตามก็คือประธานาธิบดีคนใหม่ของพวกเขาอย่างปราโบโวเองเนี่ยจะเลือกที่จะให้ความสำคัญกับโครงการริเริ่มของตนเองหรือว่าจะสานต่อวิสัยทัศน์ของประธานาธิบดีโจโกวิโดโดนะครับในการสร้างนูซันตาราแม้ว่าเขาจะตัดสินใจสานต่อโครงการนี้แต่มันก็ต้องเผชิญกับความท้าทายทางการเงินอย่างมากนะครับเนื่องจากอินโดนีเซียเนี่ยมีงบประมาณที่จำกัดและการจัดสรรเงินทุนจำนวนมหาศาลให้กับโครงการนี้เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อการพัฒนาด้านอื่นๆของประเทศได้เช่นเดียวกันนะครับ ในทางกลับกันนะครับหากรัฐบาลตัดสินใจลงทุนอย่างเต็มที่ในนูซันตารา มันก็มีความเสี่ยงที่อินโดนีเซียเนี่ยอาจใช้จ่ายเกินตัวนะครับนำไปสู่ภาระทางการคลังที่หนักหน่วงในระยะยาว ซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของประเทศโดยรวมได้เช่นกันนะครับความเป็นไปได้ในระยะยาวของโครงการเมืองหลวงใหม่อย่างนูซันตาราเนี่ยมันก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงอย่างมากนะครับความสำเร็จของโครงการนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการนะครับไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการระดมทุน เรื่องของการเมืองนะครับและที่สำคัญก็คือการสนับสนุนจากประชาชนแม้ว่าแนวคิดการย้ายเมืองหลวงเนี่ยมันมีเหตุผลที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าการที่จะดำเนินการให้มันเป็นจริงเนี่ยมันเต็มไปด้วยความท้าทายนะครับทั้งเรื่องการเงินสิ่งแวดล้อมและสังคม อินโดนีเซียเนี่ยกำลังเดินบนเส้นทางเสี่ยงมากๆนะครับเป็นเส้นบางๆระหว่างความจำเป็นในการแก้ไขปัญหาเมืองหลวงที่มันกำลังจะจมน้ำนะครับกับความเสี่ยงของการลงทุนมหาศาลในโครงการที่มันยังไม่ได้รับการพิสูจน์แต่อย่างใดนะครับซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยมันไม่เพียงแต่ส่งผลต่ออนาคตของนูซันตาราเท่านั้นนะครับแต่ว่ามันยังกำหนดทิศทางการพัฒนาของอินโดนีเซียในทศวรรษต่อไปด้วยนะครับไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรเนี่ยโครงการนี้เนี่ยจะเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับประเทศกำลังพัฒนาอื่นๆนะครับที่กำลังเผชิญกับความท้าทายในการพัฒนาเมืองและการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าในประเทศไทยเนี่ยกรุงเทพก็มีโอกาสที่จะเจอปัญหาเหล่านี้เช่นเดียวกันนะครับ ท้ายที่สุดแล้วความสำเร็จของนูซันตาราเองเนี่ยมันไม่ได้วัดกันเพียงแค่การสร้างอาคารหรือว่าถนนหนทางต่างๆนะครับแต่จะวัดจากความสามารถในการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวอินโดนีเซียการสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจที่มีความเท่าเทียมและการรักษาสมดุลระหว่างการพัฒนากับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับมันคือความท้าทายที่แท้จริงที่รออยู่เบื้องหน้านะครับและเป็นสิ่งที่จะกำหนดว่านูซันตาราเนี่ยจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์อินโดนีเซียหรือเป็นเพียงแค่บทเรียนราคาแพงที่ต้องจดจำนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของเมืองหลวงใหม่นูซันตาราของประเทศอินโดนีเซียใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ